ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้จะพามาทำ ขนมแบบสไตล์ฝรั่งเศสเนาะหรือว่าเขาเรียกว่าที่เยอรมันเขาเรียกว่า Tarte มิด ไม่ใช่มิดสิคือว่าทาร์ตตัวนี้เป็นขนมสไตล์ฝรั่งเศสนะคะวันนี้ได้ของเล่นมาใหม่ไม่ใช่วันนี้หรอกเมื่อวานได้ของเล่นมาใหม่นะคะก็เลยจะมาลองทำดูได้ ตัวแป้งก็เป็นตัวแป้งเค้กคุกกี้บ้างง่ายๆก็เหมือนเค้กคุกกี้ธรรมดาอัตราส่วนปกติบางคนก็บอกว่าอยู่ที่1 ต่อ 2 ต่อ 3สมมุติว่า1 ต่อ 2 ต่อ 3นี่คือว่า อะไรอะน้ำตาลสมมติว่าน้ำตาลอยู่ที่50กรัมจะใส่เนยอยู่ที่100กรัมแล้วก็จะใส่แป้งอยู่ที่150กรัมแต่วันนี้ ได้สูตรมาจาก แม่สามีนะคะก็เลยจะมาลองดูว่ายังไงก็คืออัตราส่วนก็อาจจะเปลี่ยนไป นิดหน่อยนะคะก็คือตัวแป้งนะคะนี่แป้งสาลีอเนกประสงค์ธรรมดาเลยอยู่ที่250กรัมเนยจะอยู่เนยอันนี้คือเป็นเนยที่ออกมาจากตู้เย็นแล้วพักเขาเอาไว้แต่อย่าให้เขาละลายจนแบบนิ่มเละไปเลยอันนี้มันจะทำให้เวลาเราแบบ ทำตัวแป้งมันจะลำบากนิดนึงนะคะก็แค่จับดูแล้วเขาแค่นิ่มกดบุ๋มไปนิ่มแต่ว่าตัวเนยยังเย็นอยู่อันนี้คือต้องใช้แบบนี้นะคะแล้วเราจะเอาแป้งไปพักอันนี้ก็อีกทีหนึ่งก็คือเนยตัวนี้จะอยู่ที่150กรัมน้ำตาลจะใช้อยู่ที่80กรัมลดปริมาณน้ำตาลได้เหลือที่70กรัมได้ไม่มีปัญหานะคะแล้วก็จะมีน้ำเปล่า ธรรมดาเลยแล้วก็จะมีเกลือ แล้วก็จะมี อะไรอะน้ำตาลผสมกลิ่นวานิลานะคะ ตัวที่ได้มาเป็นตัวถาดก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นตัวแบบ หยัก ขอบหยักๆนิดนึงสำหรับตัว ทำขนมตัวนี้นะคะอันนี้ก็เป็นแบบขอบเรียบเนาะเอาไว้ทำได้เหมือนกันแล้วแต่ความชอบแต่คือวันนี้จะลองใช้ตัวนี้ก่อนนะคะเป็นแบบหยักๆตัวนี้เนาะเดี๋ยวเรามาทำแป้งกันเลยดีกว่านะคะก็ ส่วนผสมก็อย่างที่บอกเราจะเขียนเอาไว้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะคะว่าปริมาณสัดส่วนอยู่แบบไหน โต๊ะ ก็เพิ่งเปียกน้ำเมื่อกี้นะคะ ก็ใส่ไปเลยนะคะของแห้งใส่ไปก่อน เกลือนะคะใช้แค่ นิดเดียวพอ ถ้าอยากรู้ก็ประมาณ โดยประมาณหยิบนิ้วมือ1 2หยิบนิ้วมือโดยประมาณนะคะแต่ถ้าเกิดใส่มากก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่อาจจะเค็มมันขึ้นอยู่ที่ว่าความเค็มของเกลือแต่ละที่นะคะบางสูตรเขาก็อยู่ประมาณ ปลายแบบปลายมีดนิดนึงบางสูตรเขาก็อยู่ที่ อันนี้คือช้อนชาแบบว่า1/8ช้อนชาบางสูตรเขาก็จะคำนวณมาให้เลยแต่ส่วนตัวโบก็ใช้อยู่แค่2ปลายนิ้วมือหยิบขึ้นมา2โทษค่ะ ปลายหยิบนิ้วมือแค่นี้นะคะแล้วก็ เราจะอันนี้คือเป็นอัตราส่วนของช้อนโต๊ะนะคะการช้อนตวงนะคะอันนี้ ซื้อมาพอดีช้อนกินข้าวอยู่ในเครื่องล้างจาน ไม่มีก็เลยใส่อันนี้ใส่ไปก่อนนะคะเพราะว่าความเหลวอันนี้ยังกะไม่ได้เดี๋ยวท้ายคลิปจะบอกอีกทีนึงหรือไม่ก็ใต้คลิปจะเขียนเอาแบบเป๊ะๆให้นะคะใส่ไปก่อน1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เนยมีดเมื่อกี้เอามีดอยู่นู่นนะคะ เนยนะคะเนย ก็เนย มา ก็นวดไปจ้ะ ตัวนี้ไม่ใส่ไข่นะคะแป้งตัวนี้ไม่ใส่ไข่เพราะบางสูตรที่โบทำเวลาเรา ทำตัวแป้งคุกกี้จะมีบางสูตรที่ใส่ไข่ใส่เฉพาะไข่แดงนะคะแล้วก็เพิ่มน้ำเปล่าแต่บางสูตรเขาก็ใส่ทั้งไข่ทั้งฟองไปเลยไข่แดงไข่ขาวแต่วันนี้สูตรได้มาจากคุณแม่สามีนะคะก็เลยลองดูนะคะเขาบอกว่าลองทำสีอะไรเงี้ยก็เลยโอเคตามนั้นจ้ะ เพราะสูตรหลายๆสูตรที่โบทำกับข้าวทำขนมก็ได้มาจากแม่สามีเพราะเมื่อก่อนอยู่เมืองไทยทำอะไรไม่เป็นเลยกับข้าวทำเป็นแค่ ไข่เจียวไข่ดาว อะไรอีก ต้มยำปลากระป๋อง ยำปลากระป๋องแค่นั้น ที่เหลือทำไม่เป็นเลยแม่ทำให้ตลอดนะคะทำให้กินตลอดพอมาอยู่นี่ก็ต้องเริ่มหัดทำขนาดแกงเขียวหวานยังทำไม่เป็นเลย ไม่ได้โกหกนะ มาอยู่บ้านแฟนใหม่ๆทำแกงเขียวหวานไม่เป็นแม่สามีก็สอนจ้า แต่ว่าแกงเขียวหวานไม่เหมือนกับบ้านเรา 100% เขาแบบปรับปรุงสูตรเขาอะนะคะ เริ่มได้แล้วเนาะก็ดูเอานะคะแบบนี้ ตัวเค้กตัวนี้ใช้ทำเป็นตัวแป้งของชีสเค้กก็ได้นะมันจะมีแล้วแต่สูตรเลยเพราะว่าเดี๋ยวโบจะทำตัดต่อวิดีโอเสร็จแล้วเดี๋ยวโบจะลงคลิปของ ชีสเค้กให้ดูด้วยนะคะ สูตรที่ทำประจำ แต่ในคลิปนั้นอาจจะต้องใครเอาไปทำแล้วก็อาจจะต้องเพิ่มน้ำตาลในตัวครีมชีสไปด้วยนะคะ เพราะว่าที่บ้าน ติดหวานแต่วันนั้นทำนะคะ ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ เพราะว่า ยังไงล่ะ โบเองไม่ค่อยกินหวานมากนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินเลยแหละ ขนมไม่ได้แตะเลยนะคะ อันนี้ที่ทำเพราะว่าจะทำเป็นเค้กวันเกิดนะคะ จะทำไปไม่ได้ไปหรอก พอดีจะวันเกิดลูกชายคนโตก็เลยจะทำ เขาบอกหม่าม้าทำอย่างอื่นบ้างเถอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยโอเคโอเค งั้นก็เดี๋ยวจะทำอันนี้ให้นะคะ ก็พยายามนะคะ ตัวแป้งที่บอกว่าต้องใช้แป้ง ไม่ใช่แป้งสิ ใช้เนยแบบเย็นนิดนึงนะคะ เวลาเราทำแล้วอะ ด้วยความอุ่นของมือนะคะ มันจะทำให้เนยเขาละลายเร็ว แล้วมันจะเละ แล้วทีนี้มันจะ ค่อนข้างยากในการปั้นนะคะ ได้แล้วนะคะ ที่เห็นเอาตัวแป้งรูดๆ บนโต๊ะนี่ก็คือว่าจะเก็บแป้งนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ ถ้าเกิดโต๊ะเราสะอาดอยู่แล้ว เราไม่ต้องกลัวว่ามีของอย่างอื่นติดมาด้วยนะคะ โต๊ะเช็ดล้างทุกวันนะจ๊ะ ไม่ต้องห่วง ได้แล้วค่ะ ตัวแป้ง นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีดเนาะ มารีด เอาแล้วก็เอาวาง บนตัวฟอร์ม แล้วเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ อย่างต่ำ30 นาที ถ้าทางที่ดีก็ 1 ชั่วโมง เพราะว่าเราจะต้องให้แป้งเขาเย็น เย็นแข็งเลยนะคะ ไม่งั้นเวลาเราทำแล้ว แป้งมันจะไหลลงมา อันนี้ก็ไม่รู้ส่วนตัว อันนี้คือสูตรแป้งตัวนี้เป็นของแม่สามีนะ ยังไม่เคยลองนะคะ ก็รอดูว่ามันจะไหลไหม เดี๋ยวขอตัวไปเอา นี่อยู่นี่แล้ว ไม่ต้องไปเอา กระดาษไขนะคะ แป้งนิดนึง แป้งนวลนะคะ เราเรียกว่าแป้งนวลก็ได้เนาะ แป้งโรย จะเอาไม้รีดก่อนนะคะ ตัวแป้งนวลนะคะ ใช้ให้น้อยที่สุด ไม่งั้นแป้งเขาจะแข็ง ถ้ากลัวแป้งติดเหมือนเมื่อกี้ก็เอากระดาษไขมาเพิ่ม เอากระดาษไขเพิ่มดีกว่า อีกชั้นหนึ่ง อีกใบหนึ่ง แผ่นหนึ่ง ไม่ใช่ใบ น้ำ นะ ค่ะต่อไปก็จะมาทำตัว เขาเรียกว่าอะไรอะตัวของทาร์ตนะคะทาร์ต คือมันเป็นส่วนผสมคล้ายๆกับเวลาเราทำเขาเรียกว่าอะไรสังขยาคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าเราจะเอาไปอบยังนึกชื่อไม่ออกนะคะเดี๋ยวรอให้นึกชื่อออกก่อนเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะคะว่ามี ทำแบบไหนในช่วงที่เราจะทำตัวนี้นะคะเราจะมาอบตัวแป้งนะคะตัวแป้งอันนี้นะคะอันนี้ก็คือตัวแป้งที่ทำเมื่อกี้แล้วเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะคะเขาก็จะแข็งขึ้นมาตัวนี้เดี๋ยวมันอาจจะมีปัญหาก็คือว่ามันจะแบบ พองขึ้นมาแล้วก็ไหลอันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะอาจจะต้องใช้ช้อนมารูดให้เขาแบบเป็นแบบเรียบนิดนึงอะนะคะแล้วก็แบบปรับแต่งเขาหน่อยแต่ว่าตัวนี้จะเอาไปอบแล้วนะคะอบที่ ไฟบนล่าง180องศา15นาทีนะคะ มาค่ะแล้วเราก็จะ มาทำตัวครีมตัวนี้นะคะ ส่วนประกอบส่วนอัตราส่วนเดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าอย่างแรกก็มีนมจืดนะคะนมจืด125 ml นะคะ แล้วเราก็ตั้งเขาก่อน ตั้งเขาให้เขาเดือดก่อนนะคะแล้วมีอะไรอีกก็จะมีไข่แดงนะคะจะมีไข่แดงมองเห็นไหมคะ ไข่แดง1ฟองนะคะเอาแค่ไข่แดงนะคะแล้วจะมีน้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทรายธรรมดานะคะอยู่ที่ประมาณ50กรัมถ้าเกิดใครชอบหวานก็ เติมได้ใครไม่ชอบหวานมากก็ลดปริมาณลงแต่ว่า ในสูตรนี้อยู่ที่50กรัมนะคะจะมี ช็อกโกแลตที่โบใช้จะเป็น dark chocolate นะคะ อยู่ความเข้มข้นของช็อกโกแลต ถ้าทางที่ดีให้อยู่ที่ประมาณ 60% ขึ้นไปอะนะคะ 60-70% ขึ้นไปของโบ ตัวนี้ที่ซื้อมาเขามีอยู่ความเข้มข้นของช็อกโกแลตอยู่อย่างต่ำ อันนี้เขาระบุเขาเขียนเอาไว้อะนะคะ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า อันนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 56% นะคะ โบก็เลยใช้อันนี้ แค่ประมาณ 100 กรัม แล้วโบก็จะใช้อีกตัวหนึ่งเพิ่ม อีกตัวหนึ่งมีความเข้มข้นอยู่ประมาณ 85% นะคะ ก็เลย ใช้ 2 ตัวรวมกันนะคะ พักตรงนี้ แล้วอันนี้ก็เป็นวิปครีมนะคะ วิปครีมจืดนะคะ โบจะใช้อยู่ที่ 250 ml เราจะเอา ในขณะที่รอให้นมจืดตัวนี้เขาเดือดนะคะ เราจะมาผสมตัวนี้วิปครีมกับไข่แดงนะคะ ตีให้เขาเข้ากัน เพื่อรอสำหรับ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปอบอีกทีหนึ่งนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สุก ก็รอตัวแป้งอบก่อน 15 นาทีนะคะ คนให้เขาเข้ากันนะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ เดี๋ยวเราจะมาดู ตัว นมนะคะ ตัวนมตัวนี้จะใส่โบจะขอใส่เป็นน้ำตาลผสมอบเชยนะคะ เพราะว่าที่บ้านชอบผสมแบบเวลาแบบทำของกินหลายๆอย่างแบบว่าพวกขนมอะไรต่างๆ บางทีก็โรยน้ำตาลผสมอบเชยลงไป มันก็จะเพิ่มกลิ่นหอมแล้วก็ เพิ่มรสชาติให้ด้วยนะคะ ก็เลยจะขอใส่น้ำตาลผสมอบเชยตัวนี้ลงไปพร้อมกับ เขาเรียกว่าอะไรนะช็อกโกแลตนะคะ เริ่มร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวขอปิดไฟก่อนนะคะ แล้วก็จะมาใส่ ตัวช็อกโกแลตลงไป ตัวนี้เขาจะก้อนใหญ่หน่อย ช่างมัน ทุบ ถ้าเกิดทุบบ่อย <laughs> ของมันจะร่วงนะคะ ก็เลย แต่ต้องปิดไฟนะคะ ไม่งั้นเขาจะไหม้นะคะ แค่ให้เขาแบบอุ่นๆขึ้นมาแล้วเราก็ ค่อยๆคนเขาให้ละลายนะคะ แล้วเราก็จะ อันนี้ใส่น้ำตาลแยกไปนะคะ น้ำตาลใส่ลงไปเลย โอ๊บสิ ก็จะใส่ น้ำตาลอบเชยไปแค่1ช้อนชาพูนๆนะคะ เพื่อเพิ่มกลิ่นให้เขา ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วแต่ความชอบเลย อันนี้ไม่ได้บังคับนะคะ ว่าต้องใส่ตาม คือ อยากลองทำอะไรแบบ แปลกๆใหม่ๆดูบ้างนะคะ นอกเหนือจากสูตรที่ เขามีมานะคะ ก็มีความออกพะโล้พะโล้นิดนึง เริ่มละลายแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ต้องระวังหน่อย อันที่จริงตามสูตรที่โบดูนะคะ เขาจะใช้นมแบบว่านมที่มีความเข้มข้นของไขมันสำหรับตัวนมนะคะ โบก็เรียกไม่ถูกว่า เรียกว่าอะไรอะนะคะ เพราะว่า มันจะมีนมพร่องมันเนยก็คือไม่มีความมันของเนยเหรอ โดยประมาณอะนะคะ อันนี้คือเขาจะใช้แบบว่าที่มีความมันของเนยขึ้นมานิดนึงอะนะคะ แต่พอดีที่บ้านไม่ได้มีก็เลยไม่ได้ใช้ แต่ที่จริงถ้าเกิดใครจะเพิ่ม อะไรอะเขาเรียกว่าเนยก็ได้นะคะ แค่นิดเดียวพอ แต่ก็ไม่จำเป็นก็ได้ บางครั้งสูตรบางสูตรมันก็ไม่ได้ perfect เสมอไปนะคะ บางทีทำแล้วครั้งสองครั้งไม่ได้ มันไม่เหมือนกับของเขา เราก็ปรับสูตรของเราเพิ่ม อันนี้อันที่จริงอะโบในความคิดโบนะมันไม่มีใครแบบมาแบบโหต้องแบบ 100% ตามชั้นนะ ไม่งั้นมันไม่ได้ คือ อัน ที่โบทำมานะคะ มันไม่ได้แบบว่า 100% แบบเป๊ะๆ พอลองทำแล้วหลายสูตร 100% ตามเขา แต่คือมันก็ไม่ได้อุณหภูมิในการอบมันก็ไม่ได้ คือแบบแต่ละอย่างเราทำมันก็ไม่ได้ ก็เลยต้องแบบมาปรับเปลี่ยนลูกเล่นบางอย่างไปนะคะ แบบว่าปรับเปลี่ยนแบบ ปริมาณของนม ปรับเปลี่ยนความเข้มข้นของ อะไรอะช็อกโกแลต ปรับเปลี่ยนเพิ่มนั่นเพิ่มนี่ลดนั่นเพิ่มหน่อยอะไรอย่างเงี้ย มันก็แล้วแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครลองทำนะคะ อย่าไปซีเรียสกับปริมาณของสูตรให้มันมาก เพราะบางครั้งสูตรบางสูตรเขาเขียนมาโดยประมาณ แต่พอเราทำแล้ว มันเหมือนมันขาดอะไร คืออันนี้ ไม่รู้นะสำหรับตัวโบนะ เคยคุยกับคนที่เขาแบบว่าเป็นครูสอนทำอาหาร เป็นคนของเยอรมันนะคะ เป็นเชฟนะคะ เขาบอกว่า โอ๊ย เธอมันก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้เขียนแบบอะไร 100% ขนาดนั้นหรอก เพราะว่าบางทีเขาก็หวงสูตร เขากลัวแบบคนจะเอาสูตรเขาไปขายต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็แบบเขียนโดยประมาณเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย บางทีเขาก็ไม่ได้บอกว่าใส่นั่นเพิ่มนี่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเหมือนกันหมดหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเท่าที่โบลองทำดูก็บางทีมันก็มันก็เหมือนกับมันขาดอะไรมันเกินอะไรแบบ อันนี้ไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย เกือบแล้วนะคะ ตัวแป้งเกือบได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ อันนี้ปิดไฟแล้วเนาะปิดแล้ว คนให้เขาแบบ ค่อยๆแบบ ละลายก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวช็อกโกแลตตัวนี้นะคะมารวมกับวิปครีมไข่ตัวนี้นะคะ แล้วเราหลังจากนั้นถ้าตัวแป้งเราเสร็จแล้วเราก็จะเทตัวนี้ลงไปในตัวบนตัวแป้งไม่ใช่ในนะคะบนตัวแป้งนะคะตัวแป้งคุกกี้แล้วก็จะเอาเข้าเตาอบอีกทีหนึ่ง คือขนมนี้ทำวันนี้กินพรุ่งนี้ได้นะคะถ้าเกิดว่ากินเลยเดี๋ยวนั้นอาจจะเหลวเพราะว่าตัวนี้มันต้องรอให้แบบตัวข้างในเขานะคะตัวครีมข้างในเขาแบบว่าเซ็ตตัวก่อนถึงจะอร่อย นะ ตัวนี้ค่อยๆค่อยๆใส่นะคะแล้วก็ต้องคนเรื่อยๆไม่งั้นเขาจะจับเป็นก้อน เทแล้วก็ต้องรีบคนเลยนะคะไม่งั้น เป็นก้อนแน่นอน เกือบได้แล้วนะคะ เดี๋ยว หาตัว ปาดก่อน เริ่มได้แล้วนะคะเขาเริ่มเดี๋ยว ลงมา เขาเริ่มเข้ากันแล้วนะคะเดี๋ยวเสียดาย ไปหมดแล้วกันเนาะ ได้แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว ตัว ครีมช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวก็รอแป้งเขาอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเอาออกมาแล้วก็จะมาเทตัวครีมช็อกโกแลตนี้ลงไปแล้วก็เอาเข้าเตาอบอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ตัวแป้งอบออกมาแล้ว มีปริมาณเขาลดลงไปนิดหนึ่งนะคะ เห็นได้จากขอบนะคะ ตอนแรกคือเต็มเลยนะคะ แล้วเขาพออบแล้วเขาก็จะแบบมีความไหลลงมาแล้วก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ มันก็ ขอแค่รสชาติอร่อยก็พอเนาะ อย่าไปซีเรียส ทำกับข้าวกินเองอย่าไปซีเรียสค่ะ ไม่งั้นมันไม่อร่อย ก็เดี๋ยวเราจะมาเท ช็อกโกแลตตัวนี้ลงไปนะคะ แล้วก็จะเอาเข้าเตาอบอีกในปริมาณในอุณหภูมิของไฟก็อยู่ที่ 180 องศาเหมือนเดิมไฟบนล่างนะคะ ตอนนี้ก็ ต้องรอเช็คน่าจะอยู่ประมาณไฟอยู่ที่โอ้ยพอดีเลย ตอนแรกนึกว่าจะไม่พอนะคะ เดี๋ยวประมาณปริมาณหรือว่าอุณหภูมิของไฟจะเขียนอีกทีหนึ่งนะคะ น่าจะอยู่ที่ 180 องศา ไฟบนล่างนะคะ เดี๋ยว เรามาเอาเข้าเตาอบกันเลยนะคะ